Navigator ไปกับ JAM วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการ คาซ่าคอนโดรัชดา-ท่าพระ คอนโดสไตล์รีสอร์ทสำหรับคนรุ่นใหม่ ทำเลศักยภาพบนถนนรัชดาภิเษก ซึ่งทำให้การเดินทางเป็นเรื่องง่าย ด้วยระบบการขนส่งสถานีรถไฟฟ้า ขนาดพื้นที่ 35.02 ตารางเมตร จำนวน 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการคาซ่าคอนโดรัชดา-ท่าพระ โดยเริ่มต้นจากศูนย์การค้าเซ็นทรัลพระราม 2 ถนนพระราม 2 ขับตรงไปบนถนนพระราม 2 ประมาณ 5.7 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสุขสวัสดิ์ ขับต่อไปบนถนนสุขสวัสดิ์ประมาณ 2.4 กิโลเมตร ให้เลี้ยวซ้ายที่สี่แยกมหาสวรรค์เข้าสู่ถนนรัชดาภิเษก ขับตรงไปบนถนนรัชดาภิเษกอีก 1 กิโลเมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าซอยรัชดาภิเษก 13 ขับต่อไปในซอยรัชดาภิเษก 13 ประมาณ 160 เมตร ให้เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยเทิดไทย 33 ขับตรงไปบนซอยเทิดไทย 33 อีก 180 เมตร ทางเข้าโครงการจะอยู่ทางด้านขวามือครับ ถึงแล้วครับโครงการคาซ่าคอนโดรัชดา-ท่าพระ สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage JSA Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านบ้าน by JS Management